โอเคนะครับอ่าคุณครูขอคุณครูขออนุญาตชี้นะครับอ่าคุณครูจะใช้มือพิเศษนะครับนี่เล็บยาวนะครับอันนี้ดอกเล็บนะครับสีขาวๆตรงนี้คือดอกเล็บทั้งหมดเลยเนี่ยดอกเล็บให้ทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับโอเคเนาะพลิกข้อมือขึ้นหน่อยครับ โอเคไปโดนอะไรมาเอ่ย โดนอะไรมาให้ระวังนะครับนี่เส้นเลือดใหญ่นะระวังนะครับอันนี้โอเคเล็บสั้นดีครับแต่มีดอกเล็บเห็นไหมครับเล็บตรงกลางเห็นไหมครับดอกเล็บพลิกข้อมือขึ้นครับ โอเคเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางตรงนี้วางนี้วางนี้วางนี้รับยาวไหมฮะ อ่าถกแขนเสื้อขึ้นครับพลิกข้อมือขึ้นครับผม โอเคข้อมือโอเคครับอันนี้ยาวไหมครับลูกยาวนะครับตัดมานะครับพลิกพลิกข้อมือหน่อยครับโอเคเรียบร้อยอ่ะยาวไหมครับเนี่ยยาวไหมครับพลิกข้อมือขึ้นครับ โอเคข้อมือปลอดภัย อันนี้ ยาวไหมครับยาวเนาะถ้าเป็นส่วนใหญ่อ่ะพลิกข้อมือขึ้นเรียบร้อย ยาวไหมครับลูกยาวพลิกข้อมือขึ้นครับเรียบร้อยอันนี้มีดอกเล็บนะครับเห็นไหมครับเนี่ยสีจุดขาวๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยขาวๆตรงนี้ครับคือดอกเล็บไหมตรงนี้นะเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับนิ้วก้อยเห็นไหมครับตรงนี้ครับกินผักและผลไม้เพิ่มขึ้นแล้วมันจะหายไปโอเคนะ เล็บยาวตัดมานะครับ โอเคนี่เล็บมีแค่นิ้วโป้งนะมีดอกเล็บที่นิ้วก้อยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมกดแล้วมันยังมีอยู่เลย อันนี้ลิควิดหรือเปล่าไม่ใช่นี่คือดอกเล็บ ถูกไหมแล้วไปตัดมานะครับไอ้พวกนี้เล็บยาวไปตัดมานี่ดอกเล็บกินผักและผลไม้นะครับ เริ่มยาวใช่ไหมเริ่มยาวพลิกข้อมือขึ้นหน่อยโอเค อันนี้ยาวแล้วเนาะนิ้วกลางนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับอันนี้สุขภาพดีนะครับไม่มีดอกเล็บพลิกข้อมือขึ้น เรียบร้อยอันนี้เล็บเริ่มยาวนะครับเล็บเริ่มยาวแล้วดอกเล็บไม่มีอันนี้สุขภาพดีพลิกข้อมือขึ้นเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้เริ่มยาวแล้วครับอันนี้ยาวเลยนะครับขึ้นโอเคโค้ชไปไม่ได้ลูกอันนี้สุขภาพดีครับเล็บขาวอมชมพูนะครับสีแดงอมชมพูเล็บมือสั้นเรียบร้อยดี อันนี้โอเคสุขภาพดีนะครับเล็บเริ่มยาวก็จะมีบ้างนะไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าโอเคเรียบร้อยมีข้อมือขึ้นเรียบร้อย เอาถอยออกครูเข้าไม่ได้เอากลางนิ้วออกเร็วยาวทุกนิ้วเลยยกเว้นนิ้วชี้ สุขภาพดีไหมไม่ใช่นะมีดอกเล็บนะครับเห็นไหมครับ มีดอกเล็บเอาเงียบๆเลยลูกเงียบๆนะครับ มีดอกเล็บทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้น อันนี้ อย่ากดอย่ากดวางเบาๆวางปกติอันนี้เรากดมือลงเห็นไหมครับสุขภาพดี เรียบร้อยนะดอกเล็บวางครับเดี๋ยวครูจะบอก เห็นนิ้วนางของหนูไหมครับตรงนี้ครับนี่คือดอกเล็บครับผม อ่ะอย่ากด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 โอเคสุขภาพดีครับไม่มีดอกเล็บนะครับคนนี้เล็บสั้นโอเคเยี่ยมมากอันนี้เล็บยาวเนาะ เล็บเริ่มยาวยาวแล้วแหละเนี่ยไม่เริ่มยาวยาวแล้วนะครับยาวแล้วยาวแล้วเห็นไหมครับโอเคตัดมานะครับพี่ข้อมือขึ้นหน่อยเร็ว เยี่ยมอันนี้เล็บยาวนะครับเล็บยาวแต่สุขภาพดีนะไม่มีดอกเล็บเลยนะครับพี่ข้อมือขึ้น โอเคเรียบร้อย อันนี้เล็บสั้นครับเยี่ยมมากครับสุขภาพดีไม่มีดอกเล็บครับพี่ข้อมือขึ้น โอเค อันนี้เล็บยาวนะครับเล็บยาวฝั่งนี้ก็ยาวเหมือนกันมีดอกเล็บเห็นไหมเด็กเล็กขาวๆเล็กๆตรงนี้นะครับทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับพี่ข้อมือขึ้นครับ โอเคข้อมือปลอดภัยนะครับ เยี่ยมมากครับตินพี่ข้อมือขึ้นเยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับพี่ข้อมือขึ้นโอเค สั้นครับเยี่ยมมากพี่ข้อมือขึ้นเยี่ยมมาก นิ้วก้อยนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าหนูยาวนะ แล้วก็ทุกนิ้วเลยไปตัดตัดมานะครับลูกนะโอเคอันนี้เล็บสั้นครับโอเคพี่ข้อมือขึ้นหน่อยเยี่ยมมากนะครับ อ้าวใครเสียงดัง เสียงดังขยับเก้าอี้คุณครูให้เข้าให้เข้าได้ มาคนแรกก่อนเลย โอเคเล็บยาวนะครับไปตัดมานะครับ พี่ข้อมือขึ้นหน่อยลูก อ่านี่นิ้วโป้งใช่ไหมที่ยาวนิ้วก้อยใช่ไหมครับ จะไว้เล็บเหรอลูกไม่ได้นะตัดนะครับพี่ข้อมือขึ้น เยี่ยม ยาวไหมครับยาวนะเริ่มยาวเริ่มยาวเริ่มยาวพลิกข้อมือขึ้น โอเคอันนี้ยาวเลย ยาวเลยนะครับพลิกข้อมือขึ้นอ่ะพลิกข้อมือลงก่อนดูดูดอกเล็บหน่อยสิเห็นดอกเล็บไหมครับขาวๆตรงนี้เห็นไหมครับนี่แหละครับทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มยาวนะครับแต่นิ้วนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยยาวเลยนี่ไว้อันนี้อันนี้ไว้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีดอกเล็บด้วยเห็นไหมครับขาวๆเลยชัดเจนทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมดอกเล็บกดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยต้องไปทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อมือโอเคข้อมือปลอดภัย อันนี้ดอกเล็บเยอะเลยเห็นไหมครับดอกเล็บเห็นไหมครับเนี่ยดอกเล็บเนี่ยขาวๆตรงนี้เห็นไหมนี่คือดอกเล็บมือเล็บมือสั้นครับสะอาดดีข้อมือครับ สุคูณด้วยนะฮะมีสุคูณด้วยครับมีการทศนิยมตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห เรียนทุกวินาทีโอเคเล็บถือว่าโอเคนะครับพลิกข้อมือขึ้นลูก โอเคข้อมือปลอดภัย อันนี้เล็บเริ่มยาวนะลูกนะเริ่มงอกแล้วนะเล็บเริ่มยาวแล้วนะครับนิ้วนางเริ่มยาวแล้วเล็บนิ้วโป้งเริ่มยาวแล้ว โอเคสุขภาพดีพลิกข้อมือขึ้นข้อมือปลอดภัยขยับ อันนี้ก็โอเคครับเล็บเริ่มยาวนะลูกไปตัดมานะครับนี่สุขภาพไม่ดีแล้วนะขาดวิตามินนะครับเดินทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับพลิกข้อมือขึ้นนะครับโอเค นั่งที่อ่าสุขภาพดีครับเล็บสะอาดพลิกข้อมือขึ้นเยี่ยมมาก ดอกเล็บนิ้วนางเห็นไหมครับขาวๆตรงนี้นะครับดอกเล็บดอกเล็บนิ้วนางเห็นไหมครับขาวๆตรงนี้นะครับเล็บสั้นดีโอเคพลิกข้อมือข้อมือปลอดภัย เล็บยาวนะครับไว้เล็บเลยใช่ไหมครับเนี่ยนิ้วโป้งสองนิ้วนะครับนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วนิ้วนิ้วกลางไม่เป็นไรนิ้วกลางเนี่ยเริ่มงอกแล้วนะอันนี้ไว้เล็บแน่ๆเลยนะฮะ ตัดไม่ถึง เดี๋ยวตัดให้นะครับตัดไม่ถึงก็ตัดให้เลยอ่ะปึ๊บโอเคเรียบร้อย โต๊ะใครโต๊ะใคร มาสี่คนสุดท้าย มีดอกเล็บนิ้วกลางสุขภาพดีครับพลิกข้อมือขึ้นข้อมือปลอดภัยทานผักและผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับ เล็บยาวไว้เล็บสุขภาพดีครับไม่มีดอกเล็บเห็นไหมครับพลิกข้อมือขึ้นข้อมือปลอดภัย โอเคเล็บสะอาดพลิกข้อมือขึ้น เยี่ยมครับข้อมือปลอดภัยอันนี้เล็บเริ่มงอกเริ่มยาวแล้วลูก โอเคถูกครับ